ติดตามพายุวิภากันสักหน่อยคุณผู้ชมฮะตอนนี้ทั่วประเทศไทยนะฮะก็จะมีฝนตกหนักขึ้นทั้งอุตุก็เตือนนะฮะทั้งทางจังหวัดชายทะเล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะมหาดไทยก็เดี๋ยวจะตั้งวอรูมกัน
ค่ะ
ทีนี้วันนี้จะเข้าฝั่งทางเวียดนาม
อืม
นะครับตอนบน คือขนาดที่ยังไม่ขึ้นฝั่งเลยนะ
ค่ะ
นี่คือทำให้มีเรือล่มในอ่าวฮาลองเบย์
อืม
แล้วยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เกือบเกือบจะสี่สิบแล้วนะ
ค่ะ
สามสิบเจ็ดได้อย่างเป็นทางการที่ออกมานะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ก่อน นะฮะหลังจากที่พายุวิภาเนี่ยถล่มนี่คุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห โอ้โหเรือมันเอียงกระเทเล่คว่ำไปเลยอ่ะ
อืม แล้วลำใหญ่ด้วยนะ
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยแหละครับเป็นเรือนักท่องเที่ยวนะครับกลางอ่าวฮาลองเบย์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเวียดนามครับ เนี่ยฮะหลังจากที่เกิดพายุฝนเนี่ยคลื่นแรงซัดกันแบบนี้ยามชายฝั่งช่วยผู้รอดชีวิตได้อย่างน้อยสิบเอ็ดคนกลับขึ้นฝั่งแต่สภาพอากาศคือแย่จริงๆครับคลื่นลมแรงฝนตกอย่างต่อเนื่องคือเป็นอุปสรรคมากในภารกิจกู้ภัยแล้วก็ทำงานกันตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ค้นหาผู้สูญหายอีกแปดคน มีรายงานว่าขณะเกิดเหตุมีลูกเรืออยู่ห้านะครับและมีผู้โดยสารสี่สิบแปด ในจำนวนนี้น่าตกใจฮะไปเที่ยวกันเป็นเด็กอายุเนี่ยน้อยอยู่เลยมากกว่ายี่สิบคนอยู่บนเรือนะครับ เจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับรัฐบาลเวียดนามสั่งเปิดการสอบสวนหาสาเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้และประกาศลงโทษผู้เกี่ยวข้องเลยนะฮะหากว่ามีการละเมิดมาตรฐานความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าเรือลำนี้ล่มระหว่างเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมีฟ้าผ่าแล้วก็มีลูกเห็บตกในพื้นที่ แต่หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของเวียดนามเขาบอกว่าสภาพอากาศเลวร้ายทางตอนเหนือในช่วงนี้ไม่ได้เป็นผลมาจากอิทธิพลของพายุวิภานะครับเพราะตอนนี้ยังอยู่ในทะเลจีนใต้และจะขึ้นฝั่งก็คือวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยขนาดยังไม่ขึ้นฝั่งค่ะคุณผู้ชมคะเราเห็นภาพนะก็คือค่อนข้างที่จะมืดฟ้ามัวดินนะคะแล้วก็มีทางด้านของลูกเห็บแล้วก็ฝนถล่มหลายพื้นที่นะคะอย่างที่ด้านของเมืองฮาลองค่ะก็คือจังหวัดกวางนินของตอนเหนือเวียดนามสภาพอากาศเนี่ยมันก็เป็นสภาพอากาศที่เขาบอกว่ามันสุดขั้วนะแล้วมันก็เชื่อมโยงกับพายุวิภานี่แหละค่ะคาดการณ์ว่าจะต้องมีฝนตกหนักอีกสัก
ครับ โอ้โหนี่ ใช่ครับ อืม
สามสี่ วันได้แล้วก็มีไฟฟ้าดับด้วยนะคะบริเวณท้องถนนก็มีน้ำท่วมขังแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของเมืองนี้ด้วยในขณะที่ฮานอยค่ะเมืองหลวงของเวียดนามตอนนี้ฝนก็ถล่มหนักจริงๆค่ะพายุเนี่ยมันพัดเอาพวกสิ่งของต่างๆเนี่ยปลิวไปตามท้องถนนนี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับโอ้โห
น้ำท่วมแบบนี้เลยค่ะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่ล้มระเนระนาดกันเต็มไปหมดเลยนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพายุเนี่ยเขารวมตัวกัน
ฮะ
แล้วก็จะก่อตัวเป็นพายุเอ่อเป็นตาพายุ
ครับ อืม
นะคะ
นี่นี่นี่อย่างนี้ฮะ
ก็คือแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นไต้ฝุ่นค่ะในอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพัดถล่มฮ่องกงแล้วก็ประเทศจีนด้วย
ครับ ฮะ
ซึ่งแม้ว่าพายุวิภาเนี่ยค่ะอาจจะมีการลดระดับลงแต่ก็ยังเป็นภัยคุกคามค่ะโดยจะมีลมกระโชกแรงตามแนวชายฝั่งแล้วก็เกิดน้ำท่วมโดยเฉพาะพายุเนี่ยค่ะอาจจะสูงแล้วก็ไปซัดพวกตามแนวชายฝั่งได้ค่ะ
ครับ ประเทศไทยเองก็ก็ถือว่าเป็นเป็นได้รับอิทธิพลมาอย่างเชียงใหม่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ฝนตกต่อเนื่องแล้วคนบ่นอุบเลยนะเพราะน้ำมันระบายไม่ทัน
ค่ะ เออ
เนี่ยฮะลงมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหท่วมแบบนี้นะครับบริเวณผิวถนนก็คือถนนช้างคลานแหล่งเศรษฐกิจสำคัญของเชียงใหม่ด้วยแล้วก็มีทางลอดใต้สะพานป่าแดดเป็นนี้เป็นจุดเสี่ยงคือน้ำท่วมขังเป็นประจำถนนศรีปิงเมือง ย่านกาดก้อมอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับรถที่ขับผ่านไปค่อนข้างลำบากเนี่ยเห็นไหมมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะฮะบางคันดับเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระดมกำลังออกไปช่วยเหลือคือคันไหนดับก็ต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่น้ำท่วมโดยเฉพาะสี่แยกวรวงศ์ถนนช้างคลาน
อืม
ระดับน้ำสูงถึงหัวเข่า
ค่ะ
นี่ครับ เทศบาลนครเชียงใหม่เร่งเปิดฝาท่อระบายน้ำหลายจุดในช่วงกลางดึกเลยนะครับเนี่ยตอนนี้มีรายงานเข้ามาบอกว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วคือมันระบายไม่ทันจริงๆมาทีมมาเร็วมาแรง
ค่ะ เออ ใช่ค่ะแล้วก็บางจุดเนี่ยมันก็เป็นจุดที่แบบว่าเออที่น้ำท่วมสะสมบ่อยๆอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับผลกระทบจากพายุวิภาเพราะว่าจะเคลื่อนตัวผ่านอ่าวตังเกียเนี่ยแล้วขึ้นเวียดนามนะฮะในตั้งแต่วันนี้หลังจากนั้นจะอ่อนเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ก็ยังคงทำให้มีฝนตกเยอะแล้วก็มีประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อันดามันภาคใต้และอ่าวไทยด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้โหเขาเรียกว่าทั่วประเทศได้รับผลกระทบแต่มีจังหวัดที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษครับถ้าเป็นโซนใต้กับตะวันออกมีจันทบุรีตราดระนองและพังงานะฮะอันนี้ขอให้เตรียมรับมือกันไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพายุที่กำลังทำให้เกิดผลกระทบไทยในประเทศไทยของเราเองเนี่ยทางด้านของรัฐบาลเองเขาก็เตรียมที่จะตั้งวอลลุ่มแล้วนะคะเพื่อที่จะรับมือกับผลกระทบที่มันกำลังจะเกิดขึ้นและก็หลายจังหวัดเองค่ะเขาก็รับมือเช่นเดียวกันหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาค่ะจากผลกระทบของพายุวิภาอย่างเช่นจังหวัดหนองคายค่ะบึงกาฬนครพนมเขาจะมีการรับมือเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีการเคลื่อนตัว
ใช่ครับ อืม เขาบอกวันนี้นะน่าจะกระทบหนักนะ
วันนี้ แล้ววันนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือต่อไปด้วยนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้สั่งการให้กับกระทรวงมหาดไทยกำชับไปละค่ะกับเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคให้ปฏิบัติงานติดตามสภาพอากาศแล้วก็ต้องประเมินร่วมกับหน่วยที่เขาเกี่ยวข้องโดยใช้ห้องปฏิบัติการวอลลุ่มได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อข่าวปลอมนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่า
อืม ครับ คือมันมีข่าวแบบ fake news อ่ะ
อืม
บางทีก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนนะฮะคือได้สั่งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำเนี่ยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ที่มันมีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบมิลลิเมตรคือเขาดูปริมาณฝน
ค่ะ
ไอ้จุดนี้แหละมากกว่า เก้าสิบ มันมีสิทธิ์ท่วมขังได้แล้วก็มีพื้นที่จุดเสี่ยงไอ้พวกน้ำท่วมซ้ำซากอะไรแบบเนี้ยเร่งนะฮะไปตรวจสอบซ่อมแซมพวกแนวคันกั้นน้ำบริเวณริมแม่น้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำระบายพร่องน้ำรองรับสถานการณ์เพราะเชื่อว่าฝนตกหนักแน่รวมถึงสถานการณ์น้ำหลากให้เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือนะฮะ ความพร้อมของการสื่อสารแจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับประชาชนในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักเพื่อจะได้เตรียมเรื่องของแผนการอพยพหรือว่าหนีไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเอาไว้ก่อนได้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ติดตามสภาพอากาศแล้วกัน
อืม
ช่วงนี้สำคัญมากนะฮะ
ใช่ค่ะ